ถ้าคุณไม่อยากเกลือแล้วก็ต้องร้าน Esteem Shop บริการรับเติม game pass map Anime Fighter Simulator และเติมเพชร All Star Tower Defense มากสุดถึง rate 8และยังมีบริการเกี่ยวกับ map Blox Fruits หรือ King Legacy ไม่ว่าจะเป็นกดผลหรือกด game pass ทุกอย่างนี้จะรวมไว้ที่ร้าน Esteem Shop ใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอซ์กษากันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับใน map All Star Tower Defense กันนั่นเองครับซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในซีรีส์เล่นใหม่รอบนี้พี่ต้องเทพ EP ที่ 3 แล้วนั่นเองครับซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยอัด EP ที่ 3 ไปแล้วนะเว้ยแต่ว่าผมเนี่ยมีปัญหาในการตัดต่อมากๆเลยนะครับก็เลยมาเริ่มใหม่นะครับจนตอนนี้ผมเลเวล 56 แล้วนะครับและ story ที่ผมถึงตอนนี้เนี่ยก็มาถึงด่านไททันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือแบบมาไกลมากคือตอนแรกเนี่ยเราเล่นจบด่านอันนี้ป่ะน่าจะจบด่าน My Hero เว้ยแล้วผมก็ไปเล่นด่านบีเทพมนะกับด่านอันนี้มานะครับก็คือด่านโจโจ้มาจนตอนนี้เราถึง story เนื้อเรื่องที่ 7 แล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมจะลง story เนื้อเรื่องที่ 7 อย่างด่านไททันแล้วก็จะลงเนื้อเรื่องที่ 8 ให้มันครบนะครับและเราเนี่ยจะทำการไปลงโหมดแบบพิเศษกันเพื่อที่จะออฟนะครับโอเคเดี๋ยวไปพูดท่าทำเพลงเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะผ่านด่านไททันกันหรือเปล่านะ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับในด่านไททันอุ้ยเดี๋ยวผมลืมไปว่าผมลืม spin นะเดี๋ยวผมกด spin ไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็กดกากบาทออกไปเลยเพื่อที่จะเลือกโหมดยากนะครับเดี๋ยวเลือกไม่ทันนะเพราะว่าเราจะเล่นแบบ XD แบบยาวๆเลยนะครับจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราไม่ผ่านนะโอเคเริ่มมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการวางอันนี้ก่อนเลยไหมผมคิดว่าวางพิกโกโลก่อนนะครับวางตรงนี้น่าจะโอเคนะครับคือเดี๋ยวผมจะใช้พิกโกโลในการเริ่มต้นนะซึ่งพิกโกโลตอนนี้ผมเลเวล49นะครับ damage 900นะอย่างเยอะเลยนะครับแล้วเมื่อกี้เราได้อะไรเดี๋ยวผมดูก่อนเอ้ยเมื่อกี้โอ้ยท่านผู้ชมเกือบได้ตัว 0.5% ว่ะโอ้โหนิดเดียวเองโอเคเราได้ boost EXP นะครับไม่รู้ว่ามันใช้ให้เราเลยหรือเปล่าเนี่ยมันน่าจะใช้แล้วถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับโอเคเนาะซึ่งด่านไททันนะครับก็ไม่น่าจะยากเกินใจแล้วนะโอ้โหเป็นไงพิกโกโลผมนี่อย่างตึงนะผมบอกเลยว่าผมใช้บ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับพิกโกโลนะแต่ว่าก็ cooldown นานไปหน่อยนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่า cooldown เร็วกว่านี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเก่งนะครับมาดูกันที่ว่าผมจะผ่านหรือไม่นะโอ้โห wave แรกนี่คือผ่านไปอย่างง่ายดายนะครับแต่ว่าอุ้ยหลุดไหมโอ้โหมีตัวหลุดมานะครับไม่เป็นไรผมคิดว่าเราน่าจะวางได้อีกตัวเดี๋ยวผมวางเอสหมัดอัคคีไปแล้วกันนะครับวางมาตรงนี้เลยนะครับซึ่งเอสผมก็เลเวลเนี่ยประมาณ 80 นะครับแล้วก็ใส่ orb ให้ด้วยนะซึ่งเป็นตัวที่เราไปขอทานมานั่นเองครับก็ใช้งานให้มันคุ้มหน่อยแล้วกันนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีตัว trade ที่แบบเยอะมากๆเลยนะที่ผมคิดว่าผมจะไปเอามาหรือว่าจะไปซื้อมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังแบบใช้ตัวที่เราหามาได้อยู่นะครับตอนนี้เราก็ยังไหวอยู่อุ้ยเอฟเฟกต์พิกโกโลเป็นสีทองนะคือแบบสวยมากเลยนะครับตอนแรกผมไม่เคยดูเอฟเฟกต์มันเลยนะ เพราะว่าแทบจะไม่ได้แบบรู้เรื่องอะไรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะลงเจ้าโทโรโรกิตรงนี้ละกันนะครับเพื่อที่จะเอามาตัดตัวแบบว่าด้านหน้านะอู้เป็นไงเอฟเฟกต์อุ้ยเอฟเฟกต์สวยนะครับคือแบบผมเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเอฟเฟกต์เลยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยดูแต่ว่าพอมาเปิดดูก็สวยงามมากเลยนะครับโอเคเนาะก็ต้น wave เราน่าจะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าท้าย wave เนี่ยผมคิดว่าน่าจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นต้น wave เราต้องเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะเล่นได้นั่นเองครับอุ้ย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 ตอนแรกก็นึกว่าจะยากเล่นไปเล่นมาเอ้า wave 15แล้วหรอ คือตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะยากนะครับแต่เอาไปมาก็ไม่ได้ยากเกินใจเราอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าเราไม่เก่งไปแล้วไงคือเราไปเล่นแบบเก่งซะแล้วอ่ะคือแบบเล่นเก่งเกินอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆน้องๆหนูๆก็แบบเฮ้ยพี่แม่งเก่งเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคือจริงๆพี่ก็ไม่ได้เก่งหรอกครับแต่ว่าด่านเนี่ยมันไม่ได้ยากเกินใจเรานะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตั้งใจเล่นและหาตัวละครที่ดีๆมาใช้นะครับเราก็จะเล่นผ่านได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับตอนนี้ผมก็วางเจ้าโทกิแล้วก็อัพจน max แล้วก็มีเอสแล้วก็อันนี้โดฟามิงโก้นะครับเอาไว้แบบเคลียร์ตัวแอร์เนาะซึ่งก็ไม่น่าจะยากเดี๋ยวผมรอดูเลือดบอสหน่อยดีกว่านะครับว่าเลือดบอสเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับซึ่งให้ผมเดานะผมคิดว่าน่าจะประมาณ 400,000 ป่ะเพราะว่าด่านเมื่อกี้ที่ผมเล่นเนี่ยก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 300,000 200,000 นี่แหละแล้วก็ด่านนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 400,000 ครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่านะครับว่าเลือดบอสเนี่ยจะเท่าไหร่กันแน่นะครับ มาแล้วครับเลือดบอสโอ้โหประมาณ 360,000นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะจริงๆแล้วคืออยากแบบ 7-8 ล้านอะไรอย่างเงี้ยอยากเจอเลือดบอสแบบ 7-8 ล้านแล้วหัวคมๆตึงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเลือดบอสแบบหลักแสนเนี่ยมัน easy อ่ะน้องๆคือมันง่ายเกินไปเปล่านี่คือยังไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์บอสก่อนแล้วกันเอาบอสแตกแล้วเหรอโอ้โหแตกง่ายเกินไปเปล่าโอเคครับด่านแรกแล้วก็ไปแบบ easy เลยนะไม่มีอะไรยากเกินใจ
1 hour later.
ด่านสุดท้ายของเนื้อเรื่อง story ไททันก็ไม่ได้ตึงสักเท่าไหร่นะครับคือผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่สัมผัสถึงความแตกต่างระหว่างด่านที่1ถึงด่านที่6เลยนะครับสิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือ1อ่ะเลือดบอสเยอะขึ้นโอเคอันนี้คือสัมผัสได้แล้วก็2เลยนะครับด่านที่1เนี่ยตัวแอร์จะมีประมาณ3ตัวเวลามันออกมาเนาะแต่พอมันถึงด่านสุดท้ายด่านที่6เนี่ยตัวแอร์มันจะมีประมาณ4ตัวนะครับซึ่งก็ไม่มีผลอะไรกับเรามากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเอ็ดมาราคีของเราเนี่ยคือแบบตึงโคตรโคตรนะครับซึ่งผมจำได้เลยนะว่าตอนที่ผมเล่นด่านไททันครั้งแรกหรือว่าเล่นใน ID หลักอ่ะผมก็ใช้เอสนะครับเป็นตัวแบบ TR คือแบบโอ้โหโคตร Amazing อ่ะท่านผู้ชมคือแบบพอมาเล่น ID ใหม่แล้วเราก็ยังใช้เอสเป็นตัว TR อยู่เว้ยแต่ความพิเศษก็คือเราแบบว่ามีออฟประจำตัวให้มันด้วยเว้ยอุ้ยบอสมาแล้วท่านผู้ชมโอ้โหบอสนี่ตัวน่าจะเลือดประมาณ 400,000 นะเมื่อกี้เราไม่ได้ดูเนาะมันเหลือ 300,000 แล้วคือแบบตีแป๊บเดียวก็แตกแล้วหรออะไรแบบนี้นะครับซึ่งบอสก็เป็นไททัน60 เมตรซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเบลโทสนั้นไม่ใช่อาร์มินหรอกเพราะว่าอาร์มินมันยังไม่มา คือดูจากเนื้อเรื่องแล้วน่าจะเป็นแบบว่าภาคหนึ่งอาร์มินยังไม่มาง่ายๆเลยก็คือมันเป็นไททัน60 เมตรนั่นแหละแล้วมันก็กำลังจะตายแล้วดูเป็นไงโอ้โหต่อยมันไปดิถ้าเกิดว่าผมเอาเอเลนมานี่ผมน่าจะเอาแบบมาชนเลยนะแบบไททันชนไททันไปเลยอะไรแบบเนี้ยแบบตึงๆล่างหัวคมๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story เนื้อเรื่องไททันนั่นเองครับ โอ้จบ story ไปแล้วดูตู้หน่อยดีกว่านะครับซึ่งตู้ที่มาโอ้โหตู้ X เป็นคาคาชินะครับแล้วก็ตู้ Y เป็นโกโจนะซึ่งก็ไม่ได้ต้องการเลยนะครับจริงๆแล้วคือเอาคาคาชิเนี่ยไปฟาร์ม damage ได้นะครับแต่ผมคิดว่ายังไม่จำเป็นนะครับส่วนตู้เงินก็โอ้โหไม่มีอะไรที่เราต้องการเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู story กันหน่อยดีกว่านะโอ้ ตอนนี้เราก็ถึงเนื้อเรื่องที่ 8 แล้วนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่อง Hunter x Hunter นั่นเองครับ ซึ่งความพิเศษของ story นี้นะครับ มันจะสามารถปลดล็อกตู้วายได้นั่นเองครับ โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ไป หลังจากนี้นะครับผมจะพากย์เอาซึ่งผมบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมเนี่ยได้ทำการอัดและก็พูดไปแล้วในคลิปนะครับแต่ว่าไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับวิดีโอมันไม่มีเสียงเว้ยซึ่งผมก็ไม่ถนัดการพากย์มากๆเลยแต่ว่าเบื่อบางคนอาจจะเบื่อเวลาดูคลิปอย่างนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะพูดไปด้วยแล้วกันนะครับโอเคเนาะซึ่งผมเนี่ยก็วางพิกโกโลไปก่อนเลยนะครับเข้ามาหน้าตาแบบเนี่ยก็คือคุ้นมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะไปตรงกับเนื้อเรื่องในเนื้อเรื่องหนึ่งในHunter x Hunter นั่นแหละซึ่งผมก็จำได้นะผมคิดว่าคนที่ดู Hunter x Hunter เนี่ยก็น่าจะจำได้นะครับแล้วผมก็นั่นแหละเปิดพิกโกโลไปเลยละกันตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวลองวางแบบว่าโทโรกิก่อนไหมแต่พอเอ้ยดู map ดูลักษณะแล้วคือวางพิกโกโลมันจะดีกว่านะครับซึ่งเอาจริงๆนะผมก็แอบอิจฉาในเด็กยุคนี้ที่เล่น All Star นะครับเนื่องจากว่าพอแบบเราเข้ามาเล่นใช่ไหมเราก็จะมีแบบโอ้โหยูทูบเบอร์คนนู้นคนนี้สอนในการลงแบบด่านนู่นด่านนี่ซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะครับมันแตกต่างจากยุคผมเพราะว่ายุคผมเนี่ยจะใช้แบบประสบการณ์แล้วก็จะใช้แบบโอ้โหความรู้สึกเล่นในการเล่นล้วนๆเลยนะครับคือไม่มีแผนเลยนะแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยก็ถือว่าเล่นง่ายมากๆเลยนะครับเล่นแป๊บเดียวเนี่ยมาถึง wave 15แล้วนะครับดูจากการวางตัวก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยคิดแผนมาเป็นอย่างดีนะครับก็บ้าแล้วนะคือวางไปแบบตาม step มั่วๆเลยนะครับหลักๆผมก็จะใช้เป็นโทโรกิเหมือนเดิมแล้วก็ใช้เอสแล้วก็มีพิกโกโลพิกโกโลนี่ก็คือไม่ได้ใช้เลยนะตั้งแต่ต้นเกมก็คือวางปุ๊บได้ก็พอเลยนะเพราะว่าเอามาเปิดเกมเฉยๆหลังจากนั้นผมก็จะใช้แค่โทโรกิในการทำ damage หลักพอมีตัวแอร์มาก็จะใช้แบบว่าเอสมัดอัคคีอะไรตรงนี้นั่นเองครับซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับจริงๆแล้วคือผมเล่นแป๊บๆเนี่ยก็คือผ่านด่านไปแบบง่ายดายมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะยากอยู่มั้งช่วงแรกแต่ไม่รู้เหมือนกันแบบผมคิดว่าตอนต้นเกมน่าจะยากกว่าตอนท้ายนะครับซึ่งบอสก็ออกมาแล้วคือบอสตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยน่าจะเลือดแบบพุ่งแบบเยอะจัดแต่ก็เอาจริงๆก็อยู่ในหลักแสนนะครับถือว่าไม่เยอะมากนะผมก็วางตัวแล้วก็ปล่อยให้มันจัดการไปแบบง่ายๆเลยนะครับตอนแรกก็คิดว่าจะยากแต่เอาจริงๆไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับสำหรับคนที่จะเล่นในยุคนี้ผมบอกเลยว่าสบายกว่ายุคก่อนมากๆเลยนะครับเห็นไหมเล่นประมาณ600วิก็แตก พอผมเล่นเสร็จผมมาดูตู้นะครับตู้ X เป็นมินาโตะก็ค่อนข้างผิดหวังแต่พอตู้ Y เป็นไลอามินะครับผมแบบโอ้โหดีใจจัดเลยครับเพราะว่าไลอามิเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าปั๊ม damage ได้ดีที่สุดแล้วนะครับจริงๆแล้วคือไลอามิ5ดาวแบบธรรมดาไม่มีอะไรเลยอ่ะก็คือไม่เก่งนะแต่ถ้าเกิดเป็นไลอามิ5ดาวที่เอาไป evo 6ดาวแล้วก็แบบไปใส่ orb ด้วยแล้วก็ไป buff ด้วยเนี่ยคือผมบอกได้เลยว่าโคตรที่จะปั๊ม damage ได้ดีมากๆผมก็สุ่มไปอุ้ยแล้วก็อ่อนครับคือตอนแรกดีใจมากๆเว้ยตอนแรกนึกว่าจะการันตีแบบ2ตัวไปเลยแต่ว่าอุ้ยสุ่มไปสุ่มมาแม่งออกแบบ2ทีติดเลยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่ครับได้เลยมีมาทั้งหมด4ตัวกันเลยทีเดียวนะครับจากการสุ่มทั้งหมด60ครั้งก็ถือว่าคุ้มมากๆแต่พอมาดูตู้ทองตู้ทองก็มีตัวที่เราต้องการพอดีนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้สุ่มนะครับจริงๆแล้วมันเป็นตัวที่ดีแหละในตู้ทองแต่ว่าผมไม่สุ่มนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็พูดใน ในคลิปเนี่ยก็คือผมพูดนะคือพูดแบบนู่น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 สาธยายความไปวางแผนว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ตรงนี้นะครับแต่พอมาตัดต่อแม่งเอ้ยก็แม่งไม่มีเสียงเว้ยผมก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก็คือตรงนี้เนี่ยผมก็แบบสาธยายความไปว่าเอ้ยเราจะวางแผนทำอะไรบ้างแล้วตรงนี้ผมก็อีโวตัวละครครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาวัตถุดิบพวกนี้มาไว้อีโวไลอามีนะครับแต่ว่ามันก็ขาดอยู่นะครับตัวเดียวแล้วมันเป็นตัวที่หาง่ายที่สุดเว้ยเนี่ยเห็นไหมมันขาดอยู่ตัวเดียวแล้วมันหาง่ายที่สุดแต่ผมแม่งไม่มีไงก็คือแบบเสียดายมากเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมันโคตู้มาแล้วกันเนาะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันตอนแรกผมคิดว่าผมจะลงโหมดฟาร์มออฟแต่ว่าผมขี้เกียจครับ ปิดท้ายความเกลือกันหน่อยดีกว่านะครับตอนที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยเจ้าเออร์วินนะมันเข้าตู้วายพอดีผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปสุ่มมาเล่นละกัน <laughs> ก็สุ่มไปนะครับตอนแรกก็ไม่ออกสักทีนะครับคือก็มีใจแว่วๆนะโอ้โหออกมาตอนรอบที่40นะครับโล่งใจเลยตอนแรกนึกว่าการันตีแต่ว่าเอ้ยพอมันไปสุ่ม40รอบแล้วคือมันมาขนาดนี้แล้วผมก็สุ่มไปเลยนะครับแล้วรอบ50ก็ได้อีก1ตัวนะครับแล้วก็รอบที่60นะครับหรือว่ารอบการันตีก็ได้มาอีก1ตัวรวมๆแล้วก็ได้มาทั้งหมด3ตัวนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นการสุ่มที่ค่อนข้างเปลืองเพชรนะเพราะว่ามันออกตั้งแต่รอบ40ไงแต่ว่าผมแบบไหนๆก็สุ่มแล้วก็เลยจัดให้หมดไปเลยละกันคนมันเหลือเนาะ